วันนี้นะครับเราจะมาขึ้น รูปแบบประพจน์นะครับที่สมมูลกันนะ มาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เรามาดูตารางค่าความจริงก่อนนะครับ มาสร้างตารางค่าความจริงนะ ตรวจสอบว่าประพจน์อันนี้นะครับ P แล้ว Q นะครับ กับนิเสธ P หรือ Q นะ ลองมาสร้างตารางดูนะครับ การสร้างตารางนะให้เราดูว่ามันมีนิเสธหรือไม่นะครับ ถ้ามีนิเสธอันนี้มีนิเสธนะครับ ก็ให้เรา หานิเสธก่อนนะ ให้เราหานิเสธก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น นิเสธ P นะครับ ถ้าไม่มีนิเสธนะครับให้ทำในวงเล็บก่อน ส่วนถ้า ไม่มีวงเล็บ ก็ให้ทำ คู่ใดคู่หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้คือหลักการสร้างตารางค่าความจริง มีนิเสธนะครับแล้วก็หานิเสธ P เป็นคอลัมน์นี้นะครับนิเสธ P ต่อไป หา P แล้ว Q นะครับ แล้วก็หา นี่ครับนิเสธ P หรือ Q นะครับ นี่สร้างตารางค่าความจริง นิเสธ P คืออะไรนะครับ ไปดู P นะครับ P เป็นจริงๆเท็จๆใช่ไหม นิเสธ P ก็ เท็จๆจริงๆนะครับ นี่มีแค่นี้เลย สลับกันนะครับนิเสธ ต่อไป P แล้ว Q นะครับ เชื่อมด้วยถ้าแล้วว่า เป็นเท็จกรณีเดียวนะ เมื่อจริงแล้วเท็จนะครับ ฉะนั้นมาดูอันแรกครับ P แล้ว Q นะอันนี้เป็นจริงจริง จริงๆได้จริงนะครับ ต่อไปนี้จริงแล้วเท็จจริงแล้วเท็จเข้าเงื่อนไขนี้ครับ ตอบเท็จ ต่อไปนี้เท็จจริงเท็จจริงก็เป็นจริงนะครับ เท็จแล้วเท็จก็ได้จริง ต่อไป นิเสธ P หรือ Q นิเสธ P คือคอลัมน์นี้ครับ หรือ Q กับคอลัมน์นี้ เชื่อมได้หรือบอกว่าไงครับ เชื่อมได้หรือบอกว่าเห็น จริง ตอบจริง เห็นทีตอบที อันนี้ มีทีนะครับนี่มีทีตอบที อันนี้ไม่มีนะครับตอบเท็จ อันนี้มีอันนี้ก็มีนะครับ ก็เลยเป็นจริงกับ จริง มาดูว่า ประพจน์2ประพจน์นี้ มันสมมูลกันหรือไม่นะครับ เราจะเห็นอะไรครับ ค่าความจริงที่หาออกมาได้แล้ว มันเหมือนกันใช่ไหมครับ เนี่ย P แล้ว Q อันนี้ก็นิเสธ P หรือ Q เห็นไหมครับ ค่าความจริงเห็นไหมเหมือนกันทุกประการเลย ฉะนั้นถ้าค่าความจริงเหมือนกันทุกประการ สรุปได้เลยว่า ประพจน์2อันนี้สมมูลกันนะครับ อันนี้คือความหมายของสมมูลนะ สมมูลอาจจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับขีด3ขีด นี่นะ อันนี้คือการตรวจสอบนะครับโดยการสร้างตารางนะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาทำอีกวิธีหนึ่งนะครับไม่ต้องสร้างตารางนะครับ เป็นวิธีการพิสูจน์นะครับแปลง ใช้สมบัตินะครับในการแปลงรูปแบบนะ มาดูนะครับตรงนี้ เป็นประพจน์ นี่ครับรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะมีหลายแบบนะครับ มาดูพอคร่าวๆนะครับอันนี้ P แล้ว Q สมมูลกับ Q และ P ที่จริงมันก็แค่สลับที่กันนะครับ ฉะนั้นมันคืออันเดียวกันนะนี่และกับหรือเห็นไหมครับสลับที่กันเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ มาดูอีกบรรทัดที่3นะครับอันนี้วงเล็บ อันนี้ก็และและอันนี้ก็และเหมือนกันนะครับและเห็นไหม สังเกตว่าแค่เปลี่ยนวงเล็บใช่ไหมครับ นี่ถ้าเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน แม้ตัวเชื่อมเหมือนกันเลยนะครับ แค่เปลี่ยนวงเล็บเฉยๆนะจะหาในวงเล็บนี้ก่อนหรือหาวงเล็บหลังก่อนนะครับได้อันเดียวกันนะครับ เห็นไหมและกับหรือ นี่ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็แค่เปลี่ยนกลุ่มเฉยๆนะครับ อันนี้เปลี่ยนกลุ่มนะ ส่วนอันนี้ เป็นการแจกแจงนะครับ ก็แค่แจก P และ Q เข้าไปนะ นี่แจกเข้าไป P และแจกเข้าไปหา Q เห็นไหมครับมันก็จะได้ P และ Q เห็นไหม ต่อไปหรือตัวนี้ก็คือคั่นไว้นะครับ นี่คั่นไว้หรือ แล้วก็แจก P และเข้าไปหา R นะครับเห็นไหมมันก็ได้ P และ R มันเป็นการแจกแจงนะครับสองอันนี้แจกแจงนะครับ อันนี้ก็แจกแจง P หรือเข้าไปนะครับหา Q เห็นไหมมันก็ได้ P หรือ Q นะ ส่วนและตัวนี้ก็คั่นไว้ นะ ต่อไปก็แจก P หรือ เข้าไปหา R เห็นไหมครับก็จะได้ P หรือ R นี่แค่นี้นะครับ ส่วน 2 อันนี้นะครับ ดอกจันไว้เลย อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง จำนะแล้วก็ นำไปใช้นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ P แล้ว Q มันบอกว่าสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q เห็นไหมครับ แล้วก็ P แล้ว Q มันสมมูลกับอันนี้ด้วยนะ นิเสธ Q แล้วนิเสธ P สังเกตว่ามันสลับที่กันได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องใส่นิเสธให้มันนะ ฉะนั้นแล้วไอ้3ตัวนี้นะครับมันคืออันเดียวกัน P แล้ว Q อันนี้นิเสธ P หรือ Q กับ นิเสธ Q แล้วนิเสธ P นะครับสามอันนี้คืออันเดียวกันนะครับสามารถ แปลงเป็นอันนี้ก็ได้ หรืออันนี้แปลงเป็นนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คืออันเดียวกัน นะสำคัญมากนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือก็ต่อเมื่อนะ ก็คือลูกศรไปและกลับนะครับ ความหมายคือ P ไป Q นะ ไปได้ก็กลับได้ครับก็คือและ Q ไป P เห็นไหมครับ อันนี้คือความหมายของ ก็ต่อเมื่อนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะส่วนที่ได้ใช้ก็คือ3รูปแบบนี้นะครับ โดยจะพาใช้นะครับ ในการพิสูจน์ การ สมมูลกันของประพจน์นะ มาดู ในส่วนของนิเสธนะครับ นิเสธก็ไม่มีอะไรนะ ถ้าเราแจกนิเสธเข้าไป ก็แค่ติดนิเสธเห็นไหมครับ ติดนิเสธเข้าไปเฉยๆ แต่ว่า จะต่างกันตรงที่ นิเสธเจอแล้วเห็นไหมครับมันจะกลายเป็นหรือ เห็นไหมจากคว่ำก็หงายเห็นไหม ถ้านิเสธเจอหรือ ก็กลายเป็นและแค่นี้ครับ จากคว่ำเป็นหงายจากหงายเป็นคว่ำแค่นี้นะครับ โอเคอันนี้ก็แค่แจกนิเสธเข้าไปนะครับ แจกนิเสธเข้าไปเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาใช้เลยนะครับ มาดูตัวอย่างที่8ประพจน์ที่สมมูลกัน มาดูนะครับประพจน์ใดสมมูลกันนะครับ ตรวจสอบนะว่า P และ Q กับ Q และ P สมมูลกันหรือไม่ ข้อนี้ดูง่ายๆเลยครับ
สมบูรณ์
มันเป็นไงมันสลับที่กันอยู่ใช่ไหมครับ นี่ดูง่ายๆเลย สมมูลนะครับ นี่แบบนี้ง่ายๆนะครับสมมูลแน่นอนก็แค่สลับที่กันอยู่นะครับ อันนี้เหมือนกันข้อ2 P และ P หรือ Q อันนี้ Q หรือ P อันนี้มันสลับที่กันอยู่นะครับ ก็สมมูล แม้มันมีแค่นี้นะสลับที่กันอยู่เฉยๆนะครับ อันนี้ P แล้ว Q กับ นิเสธ P หรือ Q นะ อันนี้สมมูลกันนะครับตามรูปแบบนี้ นี่ P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q เห็นไหมครับ มันสมมูลกับอันนี้ด้วยนะนิเสธ Q แล้วนิเสธ P นะครับ ฉะนั้นอันนี้ข้อ3ครับสมมูลกัน ส่วนข้อ4 P แล้ว Q กับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P อันนี้ก็สมมูลนะครับ ตามรูปแบบข้างบนนะอันนี้สมมูลนะครับ ส่วนข้อ5นิเสธ P หรือ Q กับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P สมมูลกันหรือไม่นะครับ เราเห็นอันนี้ไหมครับ P แล้ว Q มันสมมูลกับอะไรนี่ นิเสธ P หรือ Q มันคือตัวนี้ แล้วก็ P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P ก็คือตัวนี้ แสดงว่ามันคือ P แล้ว Q เห็นไหม มันคือเดียวกันนะครับ ฉะนั้น สมมูล ต่อไปข้อ6ก็ต่อเมื่อนะครับ สมมูลกับอันนี้ไหมนะครับ ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า P ก็ต่อเมื่อ Q นะครับมันคือไปแล้วกลับนะครับก็คือ P ไป Q นะแล้วก็ Q ไป P นะฉะนั้นสมมูล ต่อไปข้อ7นะครับ อันนี้และอันนี้ก็และ อันนี้ก็และและเห็นไหมครับ PQR เหมือนกันนะก็แค่ เปลี่ยนวงเล็บเฉยๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็สมมูล มีแค่นี้นะครับสมมูล ส่วนอันนี้หรือ หรือหมดเลยนะครับหรือเหมือนกันเลย PQR เหมือนกันเห็นไหมแค่เปลี่ยนวงเล็บเฉยๆนะครับ ฉะนั้นสมมูลนะข้อนี้ ต่อไปข้อ9นะครับ อันนี้และอันนี้หรือ ข้อนี้คือการแจกแจงนะครับ ข้อนี้คือการแจกแจง สังเกตว่า P และเห็นไหม P และ แจกเข้าไปหา Q เป็น P และ Q เห็นไหมครับ หรือตัวนี้ ขั้นไว้ P และ แจกเข้าไปหา R เห็นไหมครับ กลายเป็น P และ R ฉะนั้นข้อนี้ สมมูลนะครับ โอเคนะ ต่อไปข้อ10ครับ นิเสธ นิเสธของ P หรือ Q นะกับอันนี้ครับนิเสธ P และนิเสธ Q ข้อนี้เป็นไงครับข้อนี้ นิเสธแจกเข้าไปหา P กลายเป็นนิเสธ P เห็นไหม ไปเจอหรือ ก็เป็นและนะครับ เห็นไหม จากหงายเป็นคว่ำ จาก Q เป็นนิเสธ Q เห็นไหมครับ ข้อนี้สมมูลนะครับ ต่อไปข้อ11ข้อ11เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับอันแรกนะ คล้ายๆครับข้อที่แล้วนะครับข้อที่10อันนี้เราแจกนิเสธเข้าไปกลายเป็นนิเสธ P เห็นไหมครับ นิเสธ ไปเจอและกลายเป็นหรือเห็นไหมครับ จากคว่ำเป็นหงายเห็นไหม เจอ Q ก็ติดนิเสธ ฉะนั้นข้อนี้ สมมูลนะครับ นี่นะต่อไปข้อ12ต่อไปข้อ12นะครับข้อ12ว่าไงนี่ อันนี้ตรวจสอบยากขึ้นนะครับ เราจะแจกนิเสธเข้าไป มันก็ได้แต่ว่ามันติดถ้าแล้วใช่ไหมครับมันไม่มี ในสมบัตินั้นมันไม่มี ฉะนั้นเวลาตรวจสอบนะครับ ให้ใช้รูปแบบนี้นะ ถ้าเจอเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ มันคือหน้าแล้วหลังนะครับ อันนี้นิเสธนี้อย่าเพิ่งไปมองนะครับมองตัวนี้ก่อน P แล้ว Q มันคือหน้าแล้วหลังนะครับ ให้เราแปลงเป็น นิเสธหน้านะครับ หรือหลัง ต่อไปเราจะใช้รูปแบบนี้นะครับในการตรวจสอบนะ มันไม่ได้ยากนะครับ เอาลองฝึกทำมันก็จะง่ายนะทำข้อสอบจะได้เต็มนะครับ แค่ใช้รูปแบบนี้ครับแปลง เราก็หาคำตอบได้แล้วนะ ฉะนั้นหน้าเราก็คือ P หลังก็คือ Q นะครับ หน้าแล้วหลัง ให้แปลงเป็นนิเสธหน้าครับ ก็จะเป็นอะไรครับนิเสธ P หรือ หลังคือ Q ก็ Q แต่ว่ามันยังอยู่ในวงเล็บอยู่นะครับ ส่วนข้างนอกก็มีนิเสธ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็แจกนิเสธเข้าไปครับ นิเสธชนกันครับหายนะ เจ้ากันนะครับหายต่อไปนิเสธเจอหรือเป็นและนะครับ แจกหายเป็นความนะ นิเสธไปเจอ Q ก็เป็นนิเสธ Q สังเกตว่าเหมือนกันหรือยังนี่ P และ นิเสธ Q เหมือนกันไหมครับ เห็นไหม เหมือนกัน แสดงว่าข้อนี้สมมูลนะครับ เห็นไหมครับ ตรวจสอบแบบนี้นะครับไม่ต้องไปสร้างตารางค่าความจริง มาดูข้อ 13 ข้อ 13สังเกตว่ามีถ้าแล้วอันนี้ก็มีนะครับ ฉะนั้นให้เรา จัดรูปใหม่นะครับ ก็คือเหมือนเดิมที่พาทำนะ แปลงหน้าแล้วหลังนะครับให้เป็น นิเสธหน้า หรือหลัง นะ ฉะนั้นแปลงฝั่งนี้ครับ อันนี้ไม่ต้องแปลงนะ P และ Q ให้ดูตรงนี้ครับ หน้าเราก็คือ P และ Q แล้วหลังเราก็คือ R นะครับเราก็แปลงเลยนะ หน้าก็จะเป็น P แปลงเป็นนิเสธหน้านะครับ ก็จะเป็นนิเสธของ P และ Q แล้วก็หรือเห็นไหมครับหรือ หลังคือ R นี่แปลงเสร็จเรียบร้อย ต่อไปครับ กระจายเข้าไป กลายเป็นอะไร นิเสธ P เห็นไหม กระจายเข้าไปเจอและก็เป็นหรือ เจอ Q ก็เป็น นิเสธ Q เห็นไหมครับ ต่อไปก็หรือ R อันนี้คือฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปมาแปลงฝั่งนี้ครับถ้าแปลงเสร็จมันหน้าตาเหมือนกันแสดงว่ามันสมมูลนะครับ อันนี้หน้าเราก็คือ P นะครับ หลังเราก็คือก้อนนี้นะ นิเสธ Q แล้ว R นะครับนี่คือหลัง ฉะนั้นให้แปลงเป็นนิเสธหน้าหรือหลังนะก็จะเป็นนิเสธ P หรือ หลังคือก้อนนี้ครับยกมานะ ยกมาเขียนอีกนะครับ ต่อไปยังไม่หมดนะครับเหลือตัวนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นิเสธ P กับหรือนี่เสร็จแล้ว ต่อไปตัวนี้ ยังไม่เสร็จ ก็มองเหมือนเดิมครับอันนี้คือหน้าอันนี้คือหลังนะครับ หน้าแล้วหลังนะ ก็แปลงเป็นนิเสธหน้าหรือหลังก็จะได้นิเสธ Q หรือ R นะครับ ฉะนั้นเรามาเทียบเลย หรือเหมือนกันไหมหรือเห็นไหมครับ นิเสธ P มีไหม มีไหมครับ นิเสธ Q ก็มี R ก็มี ฉะนั้นเหมือนกันนะครับข้อนี้ สมมูล โอเคนะครับ ต่อไปข้อ14ข้อ14ก็ ทำเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลงนะไม่มีท่าแล้วนะครับ ก็แค่แจกนิเสธเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยตรวจสอบอันนี้ P แล้ว Q นะครับ P แล้ว Q ก็คือหน้าแล้วหลังนะครับ หน้าแล้วหลังนะเราก็แปลงเป็น นิเสธหน้าหรือหลังนะครับ ก็เป็นนิเสธอะไร นิเสธ P หรือ Q เสร็จแล้วครับอันนี้เสร็จแล้ว ต่อไปฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็เรากระจายอะไรนิเสธเข้าไปครับ ชนกันครับหายเหลือ Q เห็นไหม ชนและกลายเป็นหรือนะครับ ต่อไปไปเจอ P ก็เป็นนิเสธ P สังเกตว่าหรือเหมือนกัน แค่สลับที่กันอยู่ใช่ไหมครับเห็นไหม ฉะนั้นข้อนี้ สมมูลนะครับ อันนี้คือวิธีตรวจสอบสมมูลนะ ต่อไปข้อสุดท้ายครับเพิ่มระดับขึ้นมาอีก อันนี้ ไม่ต้องแปลงนะครับอันนี้ติดไว้นะครับ ตรงนี้มีท่าแล้วนะครับให้เราแปลงนะ อันนี้คือหน้านะครับ แล้วใช่ไหมแล้ว ส่วนก้อนนี้ทั้งก้อนครับรวมนิเสธด้วยเป็นหลังนะครับ เห็นนะ ให้แปลงเป็นนิเสธหน้าหรือหลังนะครับ หน้าเราคือ P ก็เป็นนิเสธ P หรือหลังหลังก็คือก้อนนี้ครับนิเสธ Q แล้ว P นี่ครับ แปลงแค่นี้เองนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ อันนี้นิเสธ P หรือเสร็จแล้วครับ ไม่มีท่าแล้วนะ ก็คือเราต้องจัดการเครื่องหมายท่าแล้วให้หมดนะครับให้เหลือและกับหรือนะครับ อันนี้ยังไม่หมดนะ ฉะนั้นเรามาพิจารณาข้างในนี้ต่อนะครับ นิเสธ P หรือ อันนี้นิเสธนี้ติดไว้นะครับ เราจะทำข้างในนี้ ฉะนั้นนี้ก็คือหน้านะครับ แล้วหลัง หลังคือ P ให้แปลงเป็นนิเสธหน้าก็คือนิเสธ Q หรือหลังครับหลังคือ P เสร็จหรือยัง ต่อไปครับ กระจายนิเสธเข้าไปให้ข้างในวงเล็บนี้กระจายเข้าไปครับชนกันเหลือ Q กระจายเข้าไปหาหรือเป็นและ เห็นไหมครับ กระจายเข้าไป หา P เป็นนิเสธ P สังเกตว่ามาเช็คกับฝั่งนี้ครับ มีอะไรเหมือนกัน นิเสธ P ใช่ไหม
นิเสธ
นิเสธ P เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ มีเหมือนกันเห็นไหม หรือก็มี Q Q ก็มีนะครับและก็เหมือนกัน นิเสธ P ก็มีเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นข้อนี้สมมูล จะสังเกตว่าทำมาเนี่ยสมมูลหมดเลยใช่ไหมครับ <laughs> สมมุติถ้าเราทำแล้วมันไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนกันเลยนะ ผิดแค่ตำแหน่งเดียวนะครับก็ตอบไม่สมมูลนะครับ มีแค่นี้นะ การตรวจสอบสมมูลนะครับ